สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีแก้ปัญหาเครื่องรัดกล่อง รัดแล้วไม่ยอมตัดสำหรับเครื่องรัดกล่องที่เป็นระบบโอริง อันดับแรกให้เราเช็คก่อนว่าโอริงขาดหรือเปล่า ถ้าเช็คแล้วปรากฏว่าโอริงขาด หรือเสื่อมสภาพให้เอาเส้นเก่าออก และใส่เส้นใหม่ใส่เข้าไป ขั้นแรกต้องถอดเข็มบอกระดับความแน่นออกก่อน โดยใช้หกเหลี่ยมถอดน็อตตรงนี้ออกทั้งสองตัว จากนั้นใส่โอริงเส้นใหม่จากด้านหลังเครื่องโดยคล้องผ่านตัวปรับความแน่น โดยคล้องโอริงผ่าน 3 จุด จุดแรกคือตรงนี้ จุดที่ 2 และจุดที่ 3 คือกระเดื่องด้านล่างตรงนี้ เสร็จแล้วใส่เข็มบอกระดับความแน่นกลับตำแหน่งเดิม ขันน็อตหกเหลี่ยมทั้งสองตัวให้แน่น เสร็จแล้วเปิดเครื่องลองใช้งานครับ